ของทุกปี ตลอด สามสิบเอ็ด ปีเต็มครับ วันนี้ทำหน้าที่ศิลปินจิตอาสาครับ เปิดหมวกเพื่อวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีครับ กับเฉาก๊วยดอกกระโดนและอัดดอกกระโดนครับ จากสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยฮะ ขอโทษด้วยนะที่ให้คอยทำช้านิดหนึ่งสักครู่นะ โครงการศิลปินจิตอาสาเปิดหมวกเพื่อวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีครับ วันนี้เรามาเปิดหมวกแบ่งปันรอยยิ้มให้เด็กๆด้วยลูกโป่งกันฮะ
ไกลก็เชิญคนไทยร่วมใจให้ทาน ป่วยไข้
ต่อแถวสักนิดนะครับ ลูกโป่งแจกฟรีครับแบ่งปันรอยยิ้มให้น้องๆกันฮะ
แก่เจ็บตาย
ยินดีครับ
สัจธรรม
สักครู่นะ
สูงต่ำดำขาวต้องไกล
กลัวเพื่อนหายเหรอ
เมื่อหมด
ขี้เหงานะเราเนี่ย
เป็น
ไม่ต้องคอยไปนะทิ้งมา
ร่วมช่วยด้วยใจ คนไทยนั้นไม่ทิ้งกัน ร่วมบริจาคลงทันสิ่งนานาพันร่วมกันส่งไป หลวงพ่อ
โครงการศิลปินจิตอาสาเปิดหมวกเพื่อวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีครับ วันนี้เรามาเปิดหมวกถวายหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุ เพื่อสงเคราะห์ผู้ป่วยโรคเอดส์คนชราและเด็กอนาถารวม สี่พัน กว่าชีวิตครับ ที่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ
ลพบุรี ยังรอน้ำใจคนดี
ลูกโป่งตรงนี้เราแจกฟรีนะครับ เป็นโครงการจิตอาสาแบ่งปันรอยยิ้มให้น้องๆครับ จะทำบุญกี่บาทก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ สามารถรับฟรีได้เลยไม่มีข้อแม้ครับ เอาไปฝากน้องฝากหลานฝากเด็กข้างบ้านก็ได้ครับลูกโป่งตรงนี้เราแจกฟรีครับ เป็นโครงการศิลปินจิตอาสาเปิดหมวกเพื่อวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีครับ สักครู่นะ รบกวนจัดระเบียบให้สักนิดนึงเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังมาก่อนผม ร้องไง